ฮ่าโอเค เอาละก็กราบสวัสดีทุกท่านทั้งหลายด้วยนะครับ อยู่กับผมแซมเอง วันนี้เราก็ไปอยู่กับ Dark Souls สอง เช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คือต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเราทำการเคลียร์บอสเป็นหนึ่งตัว แล้วก็อ่าไปหาอัศวินมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะมาเคลียร์ที่เหลือนะครับ ก็คือสู้บอสแล้วก็เออนั่นแหละเอาละเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะ เริ่มมาละ นี่อัศวินที่ผมไปตามมา เตรียมพร้อม อ่า ถือวุธเตรียมพร้อม เดี๋ยวไม่ทำการเสียเวลา เราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค let's go ได้เวลาบุกแล้ว เราจะไปปลดปล่อยท่านพระราชาอู้ตกไปแล้วแมว The Old Chaos โอ้ยข้างบนหนาวๆเลยข้างล่างอย่างร้อนเลย นี่ไงอามาละ พวกลูกน้องที่ถูกครอบงำโดย Chaos เราต้องสู้เอ้เขาเป็นลูกน้องช่วย เออ เอ้ยลูกเอาดิวิ่งอึดว่ะ วิ่งอึดเอาเรื่องเนี่ย เอามามามาดิมาดิกูมีพวกอ่ะกูมีพวกอ่ะ อ้าวอะไรอะไร โอ้ย เฮ้ย เอ้ยดอกอะไรอ่ะ มาอ่ะตัวมาอุ้มอุ้มอุ้มมันเอออุ้มมันอ้าวมันจะตีเหรอ อ๋อโดนแข็งไปละ โอเคโดนแช่ไปละ ประตูนึงมันต้องเคลียร์ให้หมดวิ่งไอเวนไหนมันยิงใส่กูวะ เฮ้ยโอ้ยเกือบตายเดี๋ยวเราเคลียร์ไอ้สามประตูนี้จบบอสก็จะโผล่มาละ อืมตาย ไงต่อ โอเคอะยังเหลืออีกเหรอ เฮ้ย ตกใจ อะไรเอามาแล้วโอเค นี่มาแล้วฉากเปิดตัวพอฉากเปิดตัวครับก็ บุ้ม ไม่โคตรเท่เลยวะ ไหน โชว์ตัวหน่อยสิ เอาอยู่ไหน แวร์โอมาละ อู้ไปได้เลยหน้ามาแล้วชื่อคือนะ Burnt Ivory King มาแล้วท่านราชาผมมีพวกนะท่านจะไหวนะ มามาละ เป็นบอลไปเอาไปไหนอะเฮ้ยมันไปเลยมันไปเลยเพื่อนมานี่ดิมานี่มาสู้กู เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันวิ่งเร็วจะว่าตามไม่ทัน มานี่ดิ โอ้ ปั๊บ ดีนี่อึดเหมือนกันนะ เฮ้ยยังงบสิเฮ้ย เออสนใจกูละเออ โอ้ยตีสามรอบเลย เอ้าไอตัวนั้นมันมาจากไหน โอ้โห โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบ รอดได้ไงวะ ไอเวนนั่นมาจากไหนวะไปเคลียร์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนเต็มเต็มเลยโอ้ยจะไปจังไงวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย โอ้โหแม่งโคตรยาวเลยแม่งแค่ขาตายโอ้โห ไอเวรแล้วมาจากไหนวะ อ๋อ ก็คือ เขาจะไปปิดประตูให้เหรอ อ๋อเออ ไม่มากอะแก ต้องเหลือประตูหนึ่งไว้นะ โอ้โห มาอีกรอบหนึ่งมา โอเค ก็คือ เขาสงัดตัวเองไปปิดประตูให้เหลืออยู่สองคนตอนเนี้ย แต่ว่าเปิดประตูบานหนึ่งเอาไว้อะนะ เออแต่อ่ะตั้งมาละ มา กูขอใหม่ดิ กูโดนขัดแต่ตัวที่แล้วมาจากไหนก็ไม่รู้ โอเค มา เจ้ามา เปิดใครก่อน โอ้ยทางงานเก่งจริง โอ้ยผมเร็วด้วย อืม เออ โอ้ย มาจากไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮิว โอเคไปปิดประตูไปปิดประตูโอเคมีคนไปปิดประตูให้ละเดี๋ยวไอเวนนั่นน่ะไอเวนนั่นน่ะมึงยังจะมาอีกเนาะมานี่ ขอก่อนเพื่อนรับมือไปก่อนเดี๋ยวกูจัดการไอเวนนี่ก่อน เฮ้ยเออเออช้างมามึงเล่นกูเหรอโอเคหมดบานละเออเพื่อนกูจะตาย เหลืออยู่คนหนึ่ง เอ้ย เอ้ยไอ้นี่มันรัวจังวะไอ้ไปเพื่อนกูจะตายอ้าวเออกูนึกว่าจะตีเพื่อนกู แล้วพออยู่ โอ้โอ้โอ้แย่ละมันเคลือบ โอ้เพื่อนตายอ่ะมาหนึ่งหนึ่งกัน หนึ่งหนึ่งกูปะ ใครเปิดก่อน เออ เฮ้ยเฮ้ยทางไงทางระเบิดพลังใช่ไหมโอ้ โหกระโดดเท่จังเลย นึกว่าจอมยุทธ <laughs> กระโดดแล้ว มา รู้สึกว่าการบัฟมันนี่เพิ่มระยะชิบหายเลยมันระยะอย่างไกลโอ้ยเต็มเต็มเลย เฮ้ย เอ้ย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 อะไร คุยกระโดดตีกา แม่ อ้าวเอ้ยดูว่าโดน เอามาไงท่านท่านเอาไง ใครเปิดก่อน เฮ้ย อืม อืม ทันทัน เฮ้ย เอาเอาเอานะท่านฮ่าท่านพลาดอ๋อชนะชนะเฮ้ยอีกทีเดียวไม่ตายเออ โอ้ยโอ้เกือบกูเกือบตายเออตายซะท่าน โอเค วุมลาก่อนไม่เจอกันใหม่ yeah นั่นไงมงกุฎมงกุฎอยู่นั่น เราได้มาแล้ว ปึ๊บอ่าโอเค ทีนี้ก็เคลียร์ที่นี่เรียบร้อยเหลือ อ่าถ้าจะไม่ผิดก็จะเหลืออีกโซนหนึ่งก็เป็นอีกบอสตัวหนึ่งเหลืออีกบอสตัวหนึ่งโอเคนะเราไปกันเลยดีกว่าไปหาบอสอีกตัว ริม เอาราโซสุดท้ายที่ที่เหลืออยู่ในแดนนี้ก็คือตรงประตูตรงนี้ ซึ่งมันต้องใช้กุญแจครับผมก็ไปหามาแล้วเออไปหานอกรอบมานะ โอเค ไม่ได้หรอก เอาล่ะทางต่อไปเราจะต้องลงจากตรงนี้ก็คือมันเข้าตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ไงโอเคเข้าลงจบไป ปึ๊บ แล้วมันก็จะไหลลงไป แมว เรือกูเล่นเจสนี อ่าฮ่า กูบอกแล้วว่าที่นี่เป็นที่ที่กูเกลียดมาก หืมมองไม่เห็นหาเลยเลยแม่งมีแต่หิมะโอ้โห เอาละที่นี่ก็จะมีบอสอาศัยอยู่ซึ่ง กูจำไม่ได้เลยซ้ำว่าไปทางไหนกูมองไม่เห็นทางด้วยที่ที่ผมโคตรเกลียดเลย มองไม่เห็นทางเลยเลยเนี่ย มันจะมีจังหวะแบบเออมันจะให้เปิดเห็นสักพักนึงแล้วก็ปิดเปิดปิดอ่ะเอออันนี้ไง โอเคมันจะจาง ลงแป๊บโอ้มีคนตายแถวนี้เยอะเลย โอเคซึ่งเราจำไม่ผิดนะบอสมันจะอยู่ตรงขอบสักที่หนึ่ง แล้วก็ที่นี่มันกว้างมากกว้างแบบกว้าง เนี่ย ที่นี่แบบกว้างมากไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแล้วมันก็จะมีมอนพิเศษที่โผล่มาตามหิมะด้วย แบบ เฮ้ยได้ยินเสียงนั่นไงมาครับ นี่ก็คือม้าเวนนี่ ม้าหิมะโอ้ยปกติมันควรเป็นกวางไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเป็นม้าวะ เออเออโอ้โหมันชนยังไงกูก็โดดครับ ม้าสายฟ้าด้วยแม่งบินได้ด้วยโอ้คือม้าเวนนี้มันอึดมากแล้วมันเก่งมากด้วยอืม โอ้เดี๋ยวตังค์เยอะว่ะสามพันเลย เกลียดเจอแล้วกูยังกูจับม้าพวกนี้มาขี่แทนได้ไหมวะ กูไปจับม้ามาขี่แทนได้ไหมกูขี้เกียจเดินมากเลยเนี่ยมองไม่เห็นทางเนี่ยเขาบอกว่าบอสที่แมปนี้เขาข้างเก่งด้วย ออกมาจากไหนวะโอ้โหมึงโม่มาจากไหนเนี่ยไม่ตายวะ โอ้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 กูจะตายเองละกูจะตายเองละ กูนี่แค่ระหว่างทางเอ้ยนั่นไงข้างหน้าหลุมข้างหน้าเปล่าวะ น่าจะหลุมนี้แหละ มาแล้ว เป็นอย่างนี้โอ้ข้างหน้ากูนี่หว่า กูติดตายเอาอะเด้ โอ้ยเขามาตอนมันขวิดกูกูก็กิ้งไม่ได้ มาโอ้ โอ้โอ้เฮ้ยมาจากไหนอีกตัวหนึ่งโอ้ เนี่ยเข้าใจยังว่าทำไมเกลียดด่านเนี้ย แม่ง มาจากไหนวะ โอ้ เอ้า เอ้าโดนได้ยังไงอ่ะเอ้าแต่ระยะมือนี่ไก่สองตัว วัดสองตัว ไอ้เหี้ย โอ้นี่ขนาดกูยังไม่ถึงบอสเลยเดี๋ยวกูตายข้างทางเยอะชิบหายเลย ยังไงทางลงทางลงเจอทางลงแล้วเจอทางลงแล้ว วิ่งดิ อุ้ยมันตามมาอย่ามาใกล้กู ไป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 โอเคไปเลยเอาละก็ไปกันเลยดีกว่าเราจะสนข้างหลังเลยรีบไปรีบไปรีบสู้ อ่าโอเคบอสที่นี่ก็เป็น คิงเพชรเหมือนเดิมก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมแต่เก่งกว่าเก่งกว่าไอ้ตัวขาวอ่ะ ไอ้นี่มันเก่งกว่าเพราะว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะได้รู้ เอ้ย มุกเส้นเหมือนกันมุกเส้นเหมือนกัน แต่ว่าเอ้ย อืม โอเคเราปิ๊กมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะจิ้มปัญหาจากนี้ พอดูได้เลย อืมอ่าเห็นไหมมันมีชื่อสองชื่อนั่นแหละมันมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหแค่ตัวเดียวกูยังลำบาก ต้องเอาตัวเลือดน้อยก่อน ต้องระวังอีกตัวด้วย นี่ไงสองตัวมันเป็นอย่างนี้ไง อ้าวกูยิว โอ้ยโอ้มันไล่เวทอัดหน้ากูเลยอ่ะ เอ้ยหลบไม่ได้ แทง ไม่ตาย เฮ้ย ฮาเวท มาตัวหนึ่ง ต้องเอาตัวนี้ก่อน ตายเออตัวหนึ่งตายแล้วโอเคถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งโอเคตัวหนึ่งตายไปแล้วปุ๊บ อ่า มันจะเกิดบางอย่างเกิดขึ้นถ้าเกิดผมตีตัวนี้โลประมาณหนึ่ง อืม มัน โอเคมันใกล้ตายแล้ว ทำไง อ๋อโอเคท่าที่มันที่ผมบอกอ่านั่นไง มันบัฟตัวเองมันหิวเลือดได้ด้วย สังเกตดูดีๆเลือดมันจะเพิ่มตลอดเวลา แล้วมันแรงขึ้นด้วยโอ้โหจะโก้งไปไหนเนี่ย แม่งเอ้ยมันมีบัฟตัวเอง มันมีเลือดด้วย โอ้ยเอาไง ไปไหนไปตั้ง มา อุ้ยโดนได้ยังไงวะเนี่ย ถอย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 ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย เอาโอ้วันช็อตกูหิวเลือดอยู่ โอเคท่านผู้ชมผมมาถึงแล้วที่นี่เออมาสู้ใหม่ดิ เวทเด้ โอ้ย ไอ้นี่ก็ตะปบแรงด้วยนะถ้าโดนทีนึง อืม โอเค โอ้ยโอ้ยตัวทีครึ่งหลอดเลย โอ้ยหันหลังให้กูด้วยไปไหน ไปไหน ทำไม โอ้ ว้าดูมันทำ เออ โอ้โห ดูมันทำ กูต้องคีบจบมันให้ได้ไม่อยากเดินแล้วอ่ะ โอ้มันดับโอ้ โอ้โหมันหลบอย่างง่ายอ่ะ ทำไง สองครั้ง เร็วต้องฆ่าให้ได้อย่าวิ่งหนีมาเร็ว โอ้พระเจ้าสองโถ โอ้หลบได้ยังไงวะกู โอ้ย มันวิ่งไปเอ้ายากูอยู่ไหน ไม่มีจังหวะเลยอะ ประชิดตัวโพด เออ โอ้ยห่าเอ้ยตัวหนึ่งก็เอา อยู่ เออตาย ตัวหนึ่ง โอ้มันตัวหนึ่งมันง่ายเวท จริงจริง เอ้ย บัฟ อืม มา เฮ้ยไม่ทัน เดี๋ยว แรงไอเจ็บดีกว่า ยาก็จะหมด แปะ ติดบัตรโอ้ยติด ไม่อยากมามาไปใกล้ไปใกล้ไม่อยากให้มันไปไกลถ้ามันไปไกลมันจะไปมันจะไปง่ายเวททิ้ง อืม ไป โอ้ยมันสปินเลยเว้ย อะ เอ้บัฟเหรอ แกไม่ทันยิงไปอย่างนั้นอะ หรือว่ามันจะง่ายเวทเอออันนี้ง่าย ต้องถอยไกลๆว่ะ ก็กลับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ บัฟ ขึ้นด้วย มันบัฟตัวเองทุกอย่างเลยอะ ทั้งตีเลือดทั้ง อึดทั้งอะไรแรงด้วย แต่มีหน้าหมดแต่มีหน้าหมด โอ้โอเค ตีเขาไม่โดน เอาเอาโดนโอ้โหมันทับกู อ่าเลือดรอเลยนะครับ แปะ มันสปินเอาแงจังวะโอ้ย ใส่นัวใส่นัวโอ้โห มึงคอมโบอ้าว buff หายละ buff มันหายละแต่เลือดกูก็หายเหมือนกัน ใช้เลย กิ้ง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 โอ้โหจะหลบยังไง อืม อุ้ยสปินหัวแล้วเนี่ย เอ buff มันหายละเออแต่ดาบกูจะแตก เปียดาบเปียดาบ เปียดาบเออ เฮ้ยเกือบละ อืมอุ้ยเออตายเออโอเค โอ้ดาบแตกเลยอ่าชนะแล้ว เย้ จบสักทีสำหรับที่นี่จะได้ไม่ต้องเดินมาอีกต่อไป โอ้โห ชนะแล้ว ไม่ได้ยากหรอกยากที่มึงลุมกูเนี่ยแหละโอเคจบไปแล้วก็ระหว่างทางด้วยระหว่างทางเนี่ยโคตรลำบากเลยกูจะมาถึงนี่ได้เนี่ยโอเคผมเคลียร์ที่นี่จบหมดละครบทุกอย่างละไม่เหลืออะไรละ โอเคนั้นเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่าโอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part ต่อไปนะครับ part นี้เราจบที่ ดี แอล ซี ครบหมดแล้วครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยว part หน้าก็จะไปเคลียร์เนื้อเรื่องหลักให้จบนะครับโอเคดังนั้นขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย